เราลองมาดูแนวโจทย์ฮิตที่พี่ยูไปสกัดแล้วก็คัดสรรเฟ้นหามาให้ว่าแนวโจทย์เขาถามว่ายังไงนะนี่เป็นตัวอย่างที่คัดสรรมาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น อย่างเช่นเราไปดูภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎมต้นถามเรื่องธรรมชาติของภาษา เช่นโจทย์ถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดนะคะมีความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน เรื่องของภาษามีการเปลี่ยนแปลงนะคะภาษามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความหมาย ในเรื่องของเสียง ในเรื่องของไวยากรณ์นะคะก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของภาษาเช่นเดียวกัน ถัดมาค่ะ ข้อสอบ O-NET ม.3 เคยถามแบบนี้ ข้อความใดจากประกาศ แสดงให้เห็นธรรมชาติของภาษาว่าภาษามีการเปลี่ยนแปลง keyword นะคะ ตรงไปตรงมาก็ถามเรื่องธรรมชาติของภาษา อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องรู้เอาไว้ก็คือเรื่องของภาษามีการเปลี่ยนแปลง ถือว่าเป็นนะคะอีกประเภทหนึ่งประการหนึ่งของธรรมชาติของภาษา ถัดมาค่ะ ข้อใดแสดงให้เห็นธรรมชาติของภาษาว่าภาษามีการเปลี่ยนแปลงความหมาย น้องจะเห็นว่า keyword หลักๆ ก็คือธรรมชาติของภาษาอีกแล้วนะเหมือนกับข้อสอบกรรมการนัดกันมาว่าจะถามเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาษาในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เพชรยอดมงกุฎมปลายถามธรรมชาติของภาษาแบบนี้ค่ะ ข้อใดต่อไปนี้ไม่แสดงการเปลี่ยนแปลงของภาษา เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเรื่องธรรมชาติของภาษาอยู่ดี ไปดูที่ O-NET ม.6 นะคะ O-NET ม.6 ถามว่าตามธรรมชาติของภาษา ข้อใดไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของภาษาคำว่าธรรมชาติของภาษานะคะ มีความหมายคล้ายกันกับคำว่าลักษณะทั่วไปของภาษา โอเคนะคะ O-NET ม.6 ถามอีกข้อใดเป็นการใช้ภาษาที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคม ภาษากับสังคมภาษามีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหมวดเรื่องธรรมชาติของภาษา เห็นหรือยังว่านี่คือโจทย์ฮิตที่เราจะต้องติดดาวให้มัน เพราะเป็นข้อสอบที่ออกหลายสนามและออกซ้ำกันในบางสนามหลายรอบหลายปีหลายฉบับ โอเคค่ะ แนวโจทย์ฮิตได้กันไปแล้ว
Ultimate Thai New Version ยกเครื่องใหม่ พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแบบครบเข้ม ครอบคลุมเนื้อหาภาษาไทย ตามหลักสูตรและ Test Blueprint สกัดเนื้อหาที่จำเป็น ปักหมุดครบประเด็นที่เคยออกสอบ ตะลุยโจทย์คัดสรรหลากปี เพิ่มความมั่นใจเต็มที่ด้วยโจทย์เก็ง จัดกระบวนท่าวิธีคิดด้วย Harmonic Memo สมัครวันนี้รับฟรี สิทธิ์ทดลองสอบ VP Test for TCAS 66 สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่ V ทุกสาขา